ราคาทองคำพุ่งทะยานขึ้นมานะคะ ทะลุจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้ที่ สามพันห้าร้อย เหรียญค่ะ และทะลุ สามพันหกร้อย เหรียญจนตอนนี้นะคะ บรรดาโบรกทั้งไทยและต่างชาติ ต่างขยับเป้าราคาทองคำขึ้นไปด้านบน เพราะว่าทะลุถึงเป้าแล้วนะคะ มาเปิดปัจจัยกันค่ะ อะไรที่ทำให้ราคาทองพุ่งร้อนแรงแบบนี้ และเราจะยังสามารถเข้าลงทุนในช่วงจังหวะที่ทองย่อได้หรือไม่ ร่วมพูดคุยหาคำตอบนะคะ กับทางด้านของคุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดี นายกสมาคมค้าทองคำค่ะ คุณจิตติสวัสดีค่ะ
คุณธนวัฒน์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ปัจจัยอะไรคะคุณจิตติคะที่หนุนให้ราคาทองคำพุ่งทะยานขึ้นมาในรอบนี้ค่ะ
เอ่อที่จริงก็มาจากไอโรน่ามาอ่อนค่านะครับแล้วก็ทุกคนยังมองที่ทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ แล้วก็บังเอิญช่วงนี้รู้สึกจะรัสเซียกับ ทางยุโรปมันก็ก็มีปัญหานะครับทางโปแลนด์นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้มันเหตุการณ์มันตึงเครียดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ในช่วงนี้เอ่อก็ราคายัง ส่งๆกันอยู่นะเปลี่ยนไปมาเยอะเลยเฉพาะ ตั้งแต่ต้นเดือนมาราคาทองก็พุ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าเงินบาทเราอ่อน เราแข็งค่าขึ้นมาเยอะเลยทำให้ทองขึ้นมาไม่เยอะจริงๆทองนี่ไปไกลนะครับ
ค่ะ
ขึ้นไป สามพันหกร้อย กว่าเหรียญแล้วก็ก็คาดการณ์ว่าเฟดนี่วันที่สิบเจ็ดมีการ ประชุมอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า นะครับหรือว่า ศูนย์จุดห้า คาดการณ์ว่าราคาทองคำอาจจะมีโอกาสขยับขึ้นมานะครับ
ค่ะ อ่า มีการขยับเป้าทองคำไหมคะ คุณจิติคะ ตอนนี้ สามพันหกร้อย แล้วอะค่ะ
เอ่อที่จริงผมเคยคาดหมายการว่าปลายปีอาจจะ สามพันแปดร้อย เหรียญก็คิดว่าใกล้ๆนะบวกลบน่าจะแค่นี้เพราะว่าเฟดนี่ก็บอกว่าปีนี้อาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยสองครั้ง
ค่ะ
ขณะเดียวกันดอลลาร์มันอ่อนค่าทำให้ราคาทองมันขยับขึ้นมามัน ดอลลาร์ กับสำหรับทองคำมันสวนทางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่มองว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ย โอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำมันสูงขึ้นมาได้น่าจะเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ สามพันแปดร้อย เหรียญภายใต้สมมติฐานค่าเงินบาทปัจจุบันราคาทองคำในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณกี่บาทคะ
คือถ้าเงินบาทก็คาดการณ์ว่าถ้าลองการขึ้นมาถึง สามพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์อาจจะแข็งค่ามากกว่านี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะ
ค่ะ
ห้าหมื่นหกพัน แถวๆนี้นะครับ ประมาณการนะคือคือระยะยาวนะไม่ใช่ระยะสั้นระยะสั้นช่วงนี้อาจจะผันผวน
อืมอืม
ก็อาจจะนักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังนิดหน่อย ระยะสั้นคิดว่าราคาทองยังผันผวนอยู่ช่วงนี้ เอ่อนอกจาก ภูมิประเทศหรือว่าอะไรต่างๆยังเหตุการณ์ตึงเครียดอยู่นะครับ ก็สงครามการค้ายังไม่ วิเวลที่จะยุติแล้วก็สงคราม ทาง ตะวันออกกลางแล้วก็ภูมิภาคต่างๆก็เหตุการณ์มันตึงเครียดอยู่น่าจะ เอ่อน่าจะมีโอกาสขยับสูงขึ้นมาแต่คือมองในระยะยาวนะครับระยะสั้นนี่อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ อัพไซด์ยังเปิดกว้างประมาณเกือบ สองร้อย เหรียญแบบนี้นะคะ จังหวะที่เราจะเข้าไปสะสมทองเพิ่มอยู่ตรงไหนคะ ย่อเข้ามานี่เราสามารถเข้าซื้อได้ไหมคะ
เอ่อถ้ายอดขึ้นมาน่าจะค่อยๆทยอยเก็บนะเย็นๆแต่มองระยะยาวยังมองขึ้นอยู่ นะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่ว่าจะทำให้ทองคำร่วงออกมาเยอะๆยังมองไม่เห็นมีข่าวอะไรน่าตื่นเต้นทำให้ทองคำร่วงเยอะอาจจะมีการย่อตัวลงลงนะแต่ว่าคงไม่ไม่มากนะครับ นักลงทุนถ้าเงินเย็นๆระยะยาวยังมองว่าถ้ายอดลงมาก็เป็นจังหวะที่ทยอยเก็บได้นะครับ
ค่ะ ขอแนวรับหน่อยค่ะ
แนวรับ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับก็คิดว่าน่าจะน่าจะถ้าไม่หลุดนะถ้าหลุดก็คงคงไม่มากนะครับสเต็ปต่อไปอาจจะ
ค่ะ
สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถ้าถอยมาอีกทีนะแต่ยังมองไม่เห็นว่ามีโอกาสทำให้ทองมันร่วงออกมาเยอะนะครับ
ค่ะ
โอกาสที่ ปรับดอกเบี้ยหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆมันมันมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงนะถ้ามีจังหวะลงก็น่าจะเป็นช่วงที่ เก็บได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ สามพันแปดร้อย นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า อ่า ย่อลงมา สามพัน สามพันสามร้อย นะคะ ขออภัยนะคะ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ใช่ไหมคะ
อ่าถ้าอีกทีอาจจะ สามพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับเพราะคิดว่าของช่วงระยะสั้นนะครับ
อ่า ค่ะ ก็คือย่อมาให้เข้าซื้อได้นะคะ แล้วก็ยังคงมองทองขยับขึ้นต่อเนื่องนะคะ ในช่วงปลายปีนี้นะคะ ก็ให้เป้าไว้ยังคงไว้ที่
ครับ
สามพันแปดร้อย ยังไม่มีการปรับใหม่นะคะ
ครับครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณนะคะ ทางด้านของนายกสมาคมค้าทองคำมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดีนะคะ ประเมินราคาทองคำในปีนี้ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ ตอนนี้ทองคำอยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ มีอัพไซด์จากบริเวณนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ จังหวะของการย่อไม่น่าย่อแรงเต็มที่นะคะ อ่า ประมาณไม่เกินร้อยเหรียญที่จะย่อนะคะ ในมุมมองในรอบนี้นะคะ ก็คือประมาณ อ่า สามพันหกร้อยสี่สิบห้า เหรียญ ตอนนี้อยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ ย่อไป สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญ ก็คือจากตรงนี้ลงไปประมาณร้อยเหรียญ ไม่น่าจะเกินนี้นะคะ ก็ย่อมานะคะ ก็สามารถเข้ารับได้นั่นเองค่ะ ยังคงมองทองเป็นขาขึ้นอยู่และทองขึ้นมาร้อนแรงเกินกว่าที่หลายคนคาดการเอาไว้ ไม่คิดว่าการทำจุดสูงสุดใหม่จะเกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการคาดการณ์เรื่องของการลดดอกเบี้ยของเฟดก็น่าจะเกิดขึ้นตามการประเมินไว้สักประมาณอีกสักสองนัดนะคะ แล้วก็จะส่งผลดีต่อทิศทางของราคาทองคำ